สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บักสภาพมือสองค่ะแอลค่ะ
แพ้ค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวกกางเกงผ้าคัตตอนขายาวนะคะลูกค้าจ๋าเป็นงานญี่ปุ่นงานเมกาล็อตไอทีนะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทครับราคา 4,000 บาทค่ะลูกค้าจ๋าน้ำหนัก 45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะลูกค้าจ๋า 150-180 ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นประมาณการคร่าวๆขออนุญาตประมาณการค่ะลูกค้าจ๋า 26 บาทค่ะ อ่ะลูกค้าจ๋าราคาเราว่าคุ้มเดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับวันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นกางเกงผ้าคอตตอนขายาวแล้วก็เป็นเอวยางยืดนะคะ อ่ะลูกค้าจ๋าเป็นเอวยางยืดนะลูกค้าจ๋าเป็น free size ก็ว่าได้ไซส์ S ใส่ไซส์ M ค่ะลูกค้าจ๋าไซส์ M ใส่ไซส์ L ค่ะลูกค้าจ๋าราคาคุ้มมากสำหรับวันนี้พ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่สนใจค่ะลูกค้าจ๋าสามารถ CF ได้หรือว่าจะรับเป็นกระสอบใหม่ก็ได้นะคะสินค้าเรามีพร้อมจัดส่งนะคะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ตัวนี้เป็นสินค้าของทางบริษัทวังนะคะ อาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหาย 5-15% นะคะ ขาดเปื้อนดำชำรุดอาจมีเจอค่ะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าอาจมีบ้างนะลูกค้าจ๋าแต่ว่าหมวดนี้ค่ะลูกค้าจ๋าราคา
จ้ะ
4,000 บาท เป็นเอวยางยืดค่ะลูกค้าจ๋าเป็น free size เป็น free size ค่ะลูกค้าจ๋าชอบ
จ้ะ
F ได้เลยนะผู้หญิงใส่ได้บางตัวผู้ชายสามารถใส่ด้วยกันได้ค่ะลูกค้าจ๋าสามารถใส่ได้นะคะ อ่ะลูกค้าจ๋าสวัสดีลูกค้าทุกท่านอีกรอบค่ะลูกค้าจ๋าวันนี้วันสุดท้ายนะวันที่ 31แล้วพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่มียอดสะสมค่ะลูกค้าจ๋าสามารถ
ค่ะ
ซื้อให้ครบยอด 20,000 นะคะเพื่อจะได้ส่วนลด 1,000 บาทเพื่อจะได้เป็นสมาชิกกับทางบริษัทบัคค่ะลูกค้าจ๋าสามารถดูยอดสะสมได้นะคะลูกค้าจ๋าตั้งแต่วันที่ 1 หรือว่าโปรโมชั่นค่ะลูกค้าจ๋าโปรก็หมดวันนี้นะคะลูกค้าจ๋าพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่สนใจสามารถเช็คโปรโมชั่นกับพนักงานขายโดยตรงได้นะคะ
ค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะ มีคละผ้ามาเลยนะคะเอ้ยไม่ใช่คละผ้าเสีย
เป็นผ้าคัตตอนค่ะ เป็นผ้าคัตตอนเป็นเอวยางยืดเป็นคะไซส์นะลูกค้าจ๋าไซส์
จ้ะ
S ไซส์ M ไซส์
H&M จ้ะ
L นะลูกค้าจ๋าถ้าเป็นเรื่องแบรนด์ที่เราเจอก็จะเป็นของ
จ้ะ
GU บ้างนะลูกค้าจ๋าเป็น H&M บ้างนะลูกค้าจ๋าเรื่องโทนสี
นี่
หมวดนี้ก็จะเน้นเป็นโทนสีที่อ่อนๆนิดนึงค่ะลูกค้าจ๋าเน้นโทนสีที่ไม่ฉูดฉาดมากนะลูกค้าจ๋าแต่ว่าข้อดีของเขาลูกค้าจ๋าเป็นเอวยางยืด
ใช่แล้วค่ะ จ้ะ
นะคะขายง่ายขายสบายค่ะลูกค้าจ๋าหมดปัญหาต้องไปวัดไซส์นะลูกค้าจ๋าเพราะว่าหมวดนี้คนไซส์ S ใส่ไซส์ M คนไซส์
ใส่ได้
M ใส่ไซส์ L สามารถใส่ด้วยกันได้นะคะ
ใส่ได้ค่ะ ใช่แล้วค่ะสำหรับลวดลายมีคละมาเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นลาย ลายตรงลายจุดนะคะพี่ค่ะลายตารางมีมาจ้า
ใช่ค่ะขามานะคะ
อ่ะ ตัวนี้มีกระเป๋าด้วยจ้ะพี่แอลด้านหลัง
ค่ะ อ่ะเป็น
น่ารักยั่ว
ใช่ค่ะ หลายทรงหลายสไตล์แต่ว่างานเรื่องแบรนด์เราจะรวมนะลูกค้าจ๋าเพราะว่าหมวดนี้เป็นงานรวมเป็นงานญี่ปุ่นก็มีงานเมกาก็มาค่ะลูกค้าจ๋าคือในหนึ่งกระสอบได้ทั้งงานญี่ปุ่นแล้วก็งานเมกาถ้าเป็นเรื่องแบรนด์ก็ถือว่าเป็นงานรวมๆนะคะลูกค้าจ๋าถ้าเป็นเรื่องไซส์ยิ่งรวมค่ะลูกค้าจ๋าถามหาเล็กก็มีถามหาใหญ่ก็มาเพราะว่า
ค่ะ จ้ะ นี่ จ้ะ
หมวดนี้เขาเป็นงานรวมๆนะคะ
สวัสดีลูกค้าที่ทักทายเข้ามานะคะ
สวัสดีลูกค้าทุกท่านจ้าลูกค้าจ๋าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะลูกค้าจ๋าคอมเมนต์
ค่ะ
พูดคุยกันมาก่อนได้นะคะต้องการสินค้าหมวดอะไรนะลูกค้าจ๋าสอบถามเข้ามาก่อนได้นะคะ เรามีนัดกันนะลูกค้าจ๋าไม่แน่ใจว่าดูไลฟ์สดนะกี่ท่านเรามีนัดกันนะคะลูกค้าจ๋าวันที่6เดือน6ค่ะลูกค้าจ๋าปี65เอาง่ายๆลูกค้าจ๋าเดือนหน้า
จ้ะ
ตอนนี้พ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่ยังไม่เป็นสมาชิกค่ะลูกค้าจ๋ามาเป็นสมาชิก
แฟนตัวยงจ้ะพี่แอลจ้ะ
แฟนตัวยงค่ะลูกค้าจ๋าสามารถกดไลค์กดแชร์เพื่อจะได้เป็นแฟนตัวยงเร็วๆนะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาแจกกันนะคะวันที่6เดือน6นะคะ
H&M จ้ะ ได้ แล้วจ้ะลูกค้าคะอย่าลืมนะคะสำหรับคนที่เป็นแฟนตัวยงแล้วนะคะวันที่6เดือน6นะคะอย่าลืมเข้ามารอติดตามไลฟ์สดนะคะว่าเราจะแจกช่วงไหนอาจจะเป็นช่วงเช้าหรือช่วงบ่ายนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเอาง่ายๆต้องเข้ามาติดตามก่อนนะลูกค้าจ๋าเป็นแฟนตัวยงแล้วนะคะลูกค้าจ๋าอย่าพลาดนะลูกค้าจ๋าเพื่อจะได้รับของแจกกันเลยทีเดียวถ้าเข้าไม่เข้ามาเอฟลูกค้าจ๋าไม่มีประโยชน์นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่นะคะเสียสิทธิ์นะคะลูกค้าต้องรักษาสิทธิ์ของตัวเองนะคะ
ใช่ค่ะเรื่องโทนสีก็ค้าเรื่องรูปแบบก็ค้าสไตล์ก็ค้าค่ะลูกค้าจ๋าอ่ะ
จ้ะ จ้า ขาปล่อยขายุ้งมีรวมๆกันมาเลยจ้า
ใช่ค่ะ มีทุกขาก็ว่าได้นะคะลูกค้าจ๋ามีเป็นทั้งคล้ายๆกับ4ส่วน
จ้ะ
5ส่วนก็มีมานะลูกค้าจ๋าก็มีมานะคะ
ค่ะอ่ะตัวนี้แพรเจอเป็น Uniqlo นะจ๊ะ
ใช่ค่ะ Uniqlo มีมา
เฮ
GU มีมา H&M มีมานะลูกค้าจ๋าสำหรับเรื่องแบรนด์ของเราตัวนี้สวยเลย
จ้ะ
อันนี้เป็นขาจ้ำแล้วก็เป็นเนื้อผ้าเวียบปอยด้วยค่ะลูกค้าจ๋าเป็นขาจ้ำสไตล์แบบนี้นะลูกค้าจ๋าบางตัวผู้ชายใส่ได้
จ้ะ
ผู้ชายใส่ได้ผู้หญิงใส่ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับตลาดด้วยราคาค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับกระสอบนี้ราคา
ค่ะ
4,000 บาทนะลูกค้าจ๋าราคา 4,000 บาทจำนวนชิ้นประมาณกัน150-180 ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นค่ะลูกค้าจ๋า26 บาทนะคะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ขายงานกางเกงอยู่แล้วนะคะ ขายงานผู้หญิงงานผู้ชายนะคะ สามารถนำตัวนี้ไปแขวนขายได้เลยนะจ๊ะต้นทุนแค่ 26 บาทเองจ้า
ใช่ค่ะคุ้มๆยั่วๆนะลูกค้าจ๋าคุ้มๆยั่วๆนะคะสำหรับหมวดนี้นะคะอ่ะลูกค้าจ๋าอย่ารอช้าค่ะซื้อเยอะเรามีราคาที่ลดเยอะค่ะลูกค้าจ๋าหรือว่าจะซื้อให้ครบยอด
ค่ะ
20,000 นะคะเพื่อจะได้ลด 1,000 บาทก็ได้
ใช
นะลูกค้าจ๋าซื้อเยอะเราก็ลดเยอะ
่ ใช่แล้ว
นะลูกค้าจ๋าแต่ว่าหมวดนี้ลูกค้าพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่เอฟไปหรือว่าจะเป็นกระสอบใหม่ก็ได้หรือกระสอบนี้ก็ได้แนะนำให้เอาไปซักไปรีด
จ้ะ
เพื่อจะได้เห็นรูปทรงที่ชัดเจนนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะพี่อาตัวนี้สวยมากเลยจ้ะลูกค้าจ๋า
อ่ะ อันนี้เป็นของ GU นะคะ
จ้ะ
ถ้าซักถ้ารีดค่ะลูกค้าจ๋าเห็นรูปทรงที่ชัดเจนนะคะจะได้ขายง่ายนะลูกค้าจ๋าแต่ว่ามีเปอร์เซ็นต์เอวยางเสียยางตายเอวยางยืดนะลูกค้าจ๋าที่ต้องไปทำนะลูกค้าจ๋าอาจมีมาบ้าง
ค่ะ ใช่
5-15% ตามเกณฑ์ของทางบริษัทบัคเราค่ะลูกค้าจ๋าอาจมีมาบ้างนะคะเสียหายเปื้อนดำชำรุดอาจเจอแน่นอนค่ะลูกค้าจ๋าเพราะว่าหมวดนี้เป็นสินค้ามือสองนะลูกค้าจ๋าอาจมีมาบ้างเพราะว่าเกรด
แก๊ปจ้า ค่ะ
A ของลูกค้าแต่ละท่านไม่เหมือนกันค่ะลูกค้าจ๋าทั้งนี้ทั้งนั้นก็แนะนำให้มาดูสินค้าหน้างานก่อนตัดสินใจซื้อได้นะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าค่ะสำหรับโทนสีมีคละกันมาเลยนะคะจะเป็นโทนสีสุภาพอาจจะมีลายดอกบ้าง นะคะแล้วแต่กระสอบจะรวมๆกันมาเลยแต่จะเน้นเป็นผ้าคอตตอนนะคะ
โทนสีดำสไตล์แบบนี้ก็มีมาค่ะ ดำเขียว
GU จ้ะ
สีลายสีเข้มสีไม่เข้มก็มีมานะคะ
ค่ะ
ด้านล่างค่ะตากล้องค่ะ ด้านล่างนะคะ
สวยๆยั่วๆเลยจ้ะกระสอบนี้
ใช่ค่ะ เรื่องจำนวนชิ้นเราก็ประมาณการนะคะให้เน้นที่น้ำหนักนะคะลูกค้าจ๋า45
ค่ะ
กิโลนะคะเพราะว่าเรื่องจำนวนชิ้นบางกระสอบอาจจะได้เยอะถ้าเป็นเนื้อผ้าที่บางเบาเยอะๆค่ะลูกค้าจ๋า
จ้ะ
ต้นทุนต่อชิ้นเราก็ลดลงไปถ้าเป็นไซส์ใหญ่ๆเยอะๆต้นทุนอาจจะเพิ่มทางนี้ทางนั้นค่ะลูกค้าจ๋าให้เน้นที่น้ำหนักได้เท่ากันแน่นอน
ค่ะ
นะคะ45 กิโลนะลูกค้าจ๋าจะเป็นลูกไหนก็ได้เป็นลูกนี้ก็ดีเป็นลูกใหม่ก็ได้ค่ะลูกค้าจ๋า
ใช่แล้วจ้ะลูกค้า
ได้น้ำหนักเท่ากันแน่นอนนะคะอาจจะแตกต่างกันเรื่องจำนวนชิ้นเล็กๆน้อยๆนะคะ สไตล์ เป็นป้ายมือหนึ่งด้วยนะคะ
จ้ะของแพทเจอ H&M มีแล้วจ้ะพี่อาจ้ะ
H&M จะเยอะๆหน่อยนะคะ H&M มีมา
จ้ะ
GU มีมา Uniqlo มีมา
จ้ะแพทเจอไป
นะคะแบรนด์ก็จะเยอะๆหน่อยนะคะ อันนี้เราก็ประมาณการนะคะส่วนที่เหลือยังไงเดี๋ยวให้ลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบนะคะ ทวนรายการค่ะลูกค้าจ๋าหมวดนี้เป็นกางเกงผ้าคอตตอนขายาวเอวยางยืดนะคะเป็นงานญี่ปุ่นงานเมกาล็อต IT นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา 4,000 บาทค่ะน้ำหนัก 45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการค่ะลูกค้าจ๋า 130-150 ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นประมาณการคร่าวๆขออนุญาตประมาณการค่ะลูกค้าจ๋า 26 บาทค่ะ
ค่ะและสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเราได้หลากหลายช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Line Facebook เว็บไซต์ IG หรือจะเป็นเบอร์โทร หรือจะเข้ามาดูที่หน้างานได้ค่ะ บริษัทของเราเปิดตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะคะ ขอฝากอีกหนึ่งช่องทางนะคะ คือช่องทาง YouTube ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ